พี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้ พี่สมัยพี่สมัยอ้า
อะไรคะ
ว อ้าวเปิดช่องก่อนเปิดช่องก่อน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Smile Sky Family อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปพังงากัน
ทำไมพังงาคะทำอะไร
ไปสวนน้ำ
ไปสวนน้ำที่พังงาค่ะทุกคน
โอเคพี่กายมาแล้ว
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะพ่อ
2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงมาดูเดี๋ยวระหว่างทางว่าจะมีใครแอบหลับบ้างนะคะทุกคนโอเคเราไปกันเลยค่ะ
ทุกคนดูนะนี่สิ
โอ้นั่นนั่นนั่น
นี่คือระหว่างการเดินทางนะคะ <laughs> ดูสองพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นเบาะ VIP นะคะ
ปัดเหวี่ยงกันค่ะตอนนี้เราก็มาถึง สวนน้ำแล้วนะคะ360 องศานะคะพังงาค่ะเราหาที่จอดรถกันก่อนนะคะดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะลงไปสัมผัสบรรยากาศอันแท้ทรูกันนะคะ แท้จริงค่ะนี่ดูนะคะ
โอ้ ที่ไม่บอกว่าเททูอ่ะคือเททูค่ะทุกคน
ไปกันค่ะ นี่มาถึงแล้วใช่ไหมคะเอาพี่ไม้ระวังรถค่ะลูก เรามาถึงกันแล้วนะคะ พี่ไม้มีความตื่นเต้นค่ะทุกคน
เราก็มากับน้องเหมือนฟานนะคะทุกคนแล้วน้องสกายก็มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะคะ
พี่ไม้เห็นอะไรบ้างคะพี่ไม้ เห็นอะไรบ้างคะไม่เห็นอะไรเลย ไหนบอกแม่ว่ายังไงตะกี้ตื่นเต้นนะ
อยากตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย
My God โอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยเนาะ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศนะคะโอ้มีเสียงเพลงด้วยจบมากโอ้โห นี่ นะคะภาพบรรยากาศ นี่ก็จะมีความเอาไปสกายพร้อมไป ได้เวลาลงเล่นน้ำแล้วโอ้สนุกค่ะทุกคนดูพี่สมัยไม่สนใจน้องเลยค่ะ นางอยู่นี่ เมื่อยามหิวค่ะทุกคนก็จะมีสิ่งสิ่งนี้ค่ะช่วยเราได้ที่นี่นะคะเขามีขายนะคะ ทุกคนคะมีมุมสไลเดอร์ค่ะตรงนี้นะคะ และมุมนี้นะคะก็จะมีสลิงห้อยโหนลงน้ำนะคะหรือลง
สนุกไหมพี่ โอ้โห หน้าดำเลยทุกคน <laughs> นี่พอเสร็จแล้วก็อยากกินไอติมหิวอะคะหิวไหม เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเนาะ แล้วกินอะไรอยู่คะ
แม่จองโรงแรมได้แล้วยังคะ
ยังเลยค่ะ คืนนี้เราจะไปนอนกันในเต็นท์กลางเป็นแคมป์เอาไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปจองโรงแรมกันก่อนเนาะ ไปหาที่พักก่อนนะคะ โอเค ไปกัน
เราถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคน
อันนี้แม่คะแม่คะดันเข้าหรือ
ค่ะดันเข้าดันไม่ก็ได้ ไป
ต้มหมู
เย้ เบ๊ะ ที่นี่นะคะอนานาแกรนโคกกลอยนะคะ พังงา นี่มาดูห้องกันค่ะทุกคน ห้องสวยในราคาพันต้นๆค่ะทุกคน มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พี่สมายว่ายน้ำตรงนี้หน่อยค่ะ โอ้ยดูทักษะการว่ายน้ำนะคะโอ้ยว่ายน้ำได้แล้วโอ้มีพักครึ่งทาง โอเค very good เดี๋ยวนึงเอ้า
เดียวอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมไม่เกิน แล้ว
โอ้โหพี่วันโอ้โห
ก็คือแบบไม่เอาหน้าลง
น้องสกาย ไม่เอาหน้าลง แล้วอะไรลงคะตะกี้
คือไม่ ตุด
เอาตูดลง โอ้โห
ฮัลโหล
เดี๋ยว
หนูจะบ้านไปที่บันไดนะ
ได้ค่ะ เยี่ยมมาก ไม่ได้ทำอะไรคะปุ๊บโอ้โห
ไม่ทำไปแล้วเปล่า
เป็นอยู่แล้ว ของบานาน่าบานาน่า อะไรอะของบานาน่าบานาน่า โอ้ โห โอเค โอเค
คนอื่นจะได้ไม่สงสัยว่าหนูจมน้ำเหรอ
ใช่ แต่จริง ๆ แล้วหนูคือ
จักลิงกระดุม
คืออะไรช้างน้ำ <laughs> พ่อบูลลี่ บูลลี่หนู
ไม่จำไม่จำเอาจำเองเอาจำเอง ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ หนูชอบมากๆเลยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ของพวกเรา บ๊ายบาย ถ้าใครไม่กด เฮ้ยโมโหไปแล้ว บ๊ายบาย